Mm, oh, whoa,
ให้ฟังได้สามคำ
บอก อยากบอกอะไรเขา อยากจากใจ
จากใจใช่ไหม ก็จากเพื่อนที่แท้จริงก็รักฟองครับ ก็โชคดีนะ โชคดีนะฟอง
เฮ้ยมันสายมันสี่ประโยคแล้วไอ้บ้าสาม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 ประโยคสามสามคำ
ฟองครับผม โชคดีเด้อ ฮะ
ให้ฟ้องสามคำ
นายแน่มาก
อยากบอกอะไรกับฟ้องสามคำ อยากบอกอะไรฟ้องสามคำ
อ่า มาเยี่ยมด้วยนะ
สามคำสามคำสามคำ
เอ้า เอ้าเหรอ
เอาเร็ว
เดี๋ยว อ่า
จากใจ
มาเยี่ยมด้วย
สามคำครับ
เป็นเพื่อนกัน
ฟ้องเก่งมาก เออ
สามคำ
คิดถึงมาก ฟ้องเก่งมาก ฟ้องเพื่อน love
สามคำสามคำ
คำว่า
สามคำคำอะไรจากใจจากใจจากใจให้ฟ้อง
ให้ฟ้องเหรอคิดถึงนะ
ฟ้องฟ้องฟ้อง
สามคำครับฟ้อง
ครับ
ให้ฟ้องสามคำจากใจ
ไอ้ปองเหรอ
ให้ฟ้อง
นายแน่มาก
รักนะฟ้อง โอเค
ผมนะครับ ผมนะครับก็ ให้ฟ้อง ครับผม
เอ่อ
เท่าเดิมครับ
ครูคิดยังไงกับพี่ฟองครับ
คิดถึงพี่ฟ้องค่ะ
โอ้ยยอมให้ยอมให้รอรอรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่ได้เขาไม่ได้เสียนะครับครู อันนี้จริง
พี่ฟองเป็นคนยังไงครับ
ก็น่ารักค่ะ น่ารัก ตั้งใจเรียน
ๆมีคนตัวเล็ก
ขอสามคำให้พี่ฟองครับ
น่ารักมาก
It's always a good time. It's always a good time. It's always a good time. We don't even have to try. It's always a good time. It's always a good time. We don't even have to try. It's always a good time.